อุตูขานังนามะเอกการอติกันตงเอกกาสิทัเบอวังตุอาติขานังอุตูนิพาปนะสาตเนีมันตกินหาวะชานังวาตีนี้ทงตีอ่ายังกิโมตูชุมจาุมีอัตคาโอโสะตาสีนิหาปะเนะเอโอโทัั้ปัตโอมโอโอห้าิกันตาเอโอโะทอวสิทธัพติเอวันสเบชุัเจิขานังาเรตบัง Jewo Tathayasa ni paritapaiku agadi, nang

อชารามีสาธาปาริยวาอิรานุาเดวะปุริยเดวะเเสตบังเจนาตินาการเรางมิสัายังปาติเดสัญญังตังปเดเสหมีเตอุลิทธาสัมโตจตารโอปาติเดสัญญาธังมาตังแต่สมชามีกปิทาปาิสุทธาตัิญุชามีเบาปาิสุทธาติญุชาม่เัาปาิสุทธาปาริสุทธิเกสมมโตรสาตมีเอวะมีตังอรยามี เมโอปะนายัมมันโตเสียาธรมมัเดสังการสันมติปาริมาณังมีวัเสสะมีสิะกรนยปาริมาณังปารุสันิสุะกรนิยสุริสันนตระคารีกามิสสสิะกรนิยสุริสันนตระคารีมีสิสะมีสุขกรนิยสุริสันนระคารีมิสิสสะีสุะกรนิยสริันนตระคารีมสิสสะีุะกอรนิยสุริสั

กักจั่งป <ň> ิณปารังนิสานทิฏฐะกอรนียาประทังมีปิณปารังนิสานทิฏฐะกอรนียาสัปปานังปิณปารังนิสานทิฏฐะกอรนียาสัมมาสุปะกังปิณปารังหูมิสั่นทิฏฐะกอรนิยาสัมมาสุปปโตมันที่มาปิณปารังหูมิสั่นทิฏฐะกอรนิยาสัมมาสุปงมาโอท่านในนาปิชาเดชามิเดยกรรมตั้งมาทิติฏฐะกอรนิยาสัมมาสุปปมาโอทังบะขิลานุโตนทายาวิญญาติลานิาภุญมิสั่นทิฏฐะกอรนิยาโนมาในสั hanang galang bisa bisa kar pari menang alopangmeran bisa karnya